สวัสดีครับ ก็วันนี้ทีมงานเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะฮะมา ร่วมสนุกที่บ่อตกปลาเพิ่มทรัพย์นะฮะนะฮะเป็นบ่อบุฟเฟ่นะฮะสามารถเอากลับได้เลยนะครับก็ปลาอยู่ที่บ่อก็มี
2 กิโล
ไม่รู้กี่ตันนะฮะอย่างน้อยก็4 5 6 7 8 9 ตันนู่นแหละนะครับมีทั้งยี่สกนวลจันทร์ปลาสวายปลาตะเพียนปลานิลปลา ก็โฮยี่สกนะฮะหรือก็ นะฮะไม่รู้เป็นปลาอะไรนักหนานะฮะนี่ก็เนี่ยฮะนสินนะฮะนะฮะ tester ชื่อดังของเรานะครับเนี่ยฮะนสินนะฮะทีมงานเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับ
พร้อมลุยครับพร้อมลุย
ให้ดูปลานะครับให้ดูปลา
ได้ไม่ได้เน้นเข้าร่วมครับ
ดูปลาครับนะฮะมันจะได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะฮะดูปลานะฮะให้ชมปลากันนะครับดูปลาขึ้นประมาณนี้นะฮะก็มีแต่ไซส์ยักษ์ๆนะฮะตัวใหญ่ๆไซส์ควายๆนะฮะเนี่ยมาชมกันดูนะครับนะฮะ
ควายควายตักน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ
นะฮะ
โอ้เหยียบ
นะฮะดูนะครับ
คนเบื่อคน
นี่ฮะนี่นารินโชว์หอยด้วยเนี่ยฮะ
นี่แหละครับหอยทากที่กินกับข้าวเมื่อกี้ครับข้าวผัดมีหอยทากด้วย
นี่ฮะ นี่ฮะมีหอยด้วยนะฮะสุดยอดสุดยอดนะฮะ
หอยปังตัวนี้เฮ้ย
นาริน นะฮะ
ไม่ใช่หอยเชอรี่เลย
ดูปลานะฮะดูปลานะฮะดูปลาประมาณนี้เลยครับ
จะมองแรกกี่
นี่ฮะนี่คือนานิกนะฮะวันนี้ก็
โอ้
มีไม่มีคนตายนะครับถึงตายกูก็ไม่ทำนะครับวันนี้กูจะมาตกปลานะครับวันนี้ไม่ว่างนะครับนะฮะเลื่อนเผาพรุ่งนี้นะครับนะฮะ ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตนะฮะมาตกปลาที่บ่อตกปลาเพิ่มทรัพย์อยู่ที่อุบลก่อนนะครับมารอลุ้นดูว่าวันนี้นานิกนะฮะจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะฮะจะดูได้มากกว่า1ตัวไหมนะฮะมาลุ้นกันดูเลยนะครับโอ้โหเตรียมตัวสับแล้วนะครับยังไม่เริ่มเลยนะครับ มาดูนะดอกรักกันฮะกับนานิกนะครับวางแผนกันว่าตกลงจะตกยังไงว่าจะตกลอยหรือจะตกหน้าดินหรือจะตกกินปากวะ ขณะนี้นะฮะกำลังจะเริ่มแล้วนะครับบ่อตกปลาเพิ่มทรัพย์นะครับอุบลราชธานีนะฮะมาดูบรรยากาศนะครับ โอเคครับ
ยังไม่เห็นตัวแป๊บเลย ที่ตรงบ่อตกปลา
ก็ไม่ขึ้นก็ได้
โดนอีกแล้วนะครับ ซ้อมหนักมาแล้วนะครับซ้อมมาจากคนทลันเนี่ย
นี่ฮะ
ซ้อมทั้งปีเลย
เหตุผลที่ตกอย่างนี้เพราะว่ามันเจอได้หลายไซส์นะฮะ มีโอกาสเจอหลายรุ่นด้วยกัน สวายนะฮะตัวนี้โชว์ตัวนะฮะเป็นปลาไซส์เดือดนะ ไซส์ดี ไม่มีทิ้ง safe นะฮะสวายไซส์นี้นะฮะกับคันอย่างนี้นะฮะก็ สาย 25 ปอนด์นะฮะ สาย 25 ปอนด์นะฮะของ นะอย่าไปกวนพี่เขาครับเดี๋ยวเขาอ้างได้ครับโอ้ย นะฮะ นะฮะ อุ้ยนะฮะ ถึงแม่นุกตายก็นอนตาหลับแล้วนะครับตอนนี้โดนแล้วนะครับอุ้ย โดดโดด นี่ นะฮะ ถูกใจสิ่งนี้นะครับถูกใจสิ่งนี้นะฮะเนี่ยฮะ
เขาออกจาก
สิ่งที่ฉันต้องการนะครับ นะฮะ รู้หรือยังฮะว่าสวิงเล็กๆใช้ไม่ได้ฮะต้องใช้สวิงใหญ่นะฮะเพราะว่าปลามันตัวใหญ่ นะครับ ตกเองตักเองนะครับอุ้ย ไม่มีทิ้ง safe นะครับ นะฮะ ปล่อยวิ่งมากก็ไม่ได้นะพี่เขามองหน้าครับ
แค่เขาสับก็มองหน้าแล้วเราต้องไปให้เขาวิ่งมา
สายแมกมานะฮะ25 ปอนด์นะครับ
วิ่งมาเขามีโอกาสสายขาดนั่น
กับคัน ออตนี่แบ็คพิงนะครับ โอ้ย เพื่อนผมไม่มีน้ำใจตักให้เลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับโอ้โห นะฮะ
ทำไมผมจะวิ่ง39
เรียบร้อยแล้วนะครับ
อะไรวะ เป็นยังวะ
ยังวะ นี่นะครับคุณผู้ชม ว้าว ไซส์เดียวกันเลยครับ ไซส์เดียวกันเลย นะ อุ้ย ออกห่างน้ำหน่อย นี่ครับ นะฮะ เหยื่อตกปลาแปดเซียนนะครับ นี่
เอาแบบ
โดนแล้วครับโดนอีกตัวนึงครับ
ทำใส่เสียได้
ไม่คือผมไม่ทิ้ง safe นะครับผมไม่ทิ้ง safe ก็จะพยายามประคองปลาให้ได้มากที่สุดนะฮะ ทิ้ง safe ถ้าเราการทิ้ง safe อยู่ที่การประเมินนะฮะเราประเมินว่ามันไหวก็ไม่ทิ้งนะครับ โอ้ย ดูนะครับ คุณผู้ชม ใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆไซส์โตๆทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้คันนี้หักก็ไม่เสียดายนะครับ ถือว่าได้ใช้งานจนคุ้มแล้วนะครับ โอ้โหนะฮะ เจอแล้วครับสวายนะครับ นะฮะ สวายอีกแล้วนะครับ ตัวประมาณ3 กิโลนะฮะ โดยประมาณ อืด โอ้โห นะฮะ เย็นนี้ต้องไปนวดแล้วนะครับ มานะฮะ มันโผล่หัวมาเจอเสื้อแดงหนีไปต่อนะฮะ นะฮะ ออดนี่แบ็คพิษนะฮะ10 เฮด ลากใส่สวิง โอ้โห ไปต่อนะฮะ เข้า เข้า เอ้ย เรียบร้อยนะครับ ไหนฮะ นี่ เอา เนี่ยฮะ สวายไซส์นี้โอเคครับ แล้วนะตัวอะไรนะครับ นะไม่รู้ตัวอะไรนะครับโอ้โหทิ้ง safe เลยนะครับ safe ก็หลุดนะฮะ มาดูกันเลยนะครับวรรณสินโดนอะไรนะฮะมาสินโดนอะไรนะครับ safe พันกันนะครับตัวนี้ เปลี่ยนตะขอเบ็ดแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ใช้ไอ้ตะขอเบ็ดปากผีนะฮะมันไม่อยู่นะมันง้างนะครับมาดูตัวนี้นะครับ วรรณสินจะ ทำขาหักไหมนะครับนะฮะดูเสียงฮะตอแหลน่าดูเลยนะฮะ เสียงเพนีเลยนะครับนสิน ของเหยื่อตกปลาแปดเซียนนะฮะเนี่ยฮะอยู่ที่ไหนใจที่นั่นนะครับ นะฮะดีทุกอย่างนะฮะยกเว้นมารยาทนะครับ
และสันดานนะครับ
<laughs> นะฮะ นะสินนะฮะ tester หลักของทีมงานแปดเซียนนะฮะตอนนี้ดังพอๆกับกำนันนกเลยนะฮะนสินนะฮะ นะฮะ นะฮะ ก็ค่อยๆเล่นเอานะครับเอาตัวขึ้นให้ได้นะครับตัวนี้อาจจะเป็นตัวใหญ่ที่สุดในบ่อก็ได้นะครับ นะฮะ โอ้โหเห็นแล้ว เต่าหวายนะฮะตัวนี้น่าจะประมาณสัก4 กิโลนะฮะกับอีก3 ขีดนะครับ ตัวนี้น่าจะ ประมาณ4 โลนะ ให้นะ เอาสวิงนี้ตักครับเดี๋ยวสวิงนั้นพังครับเพราะมันยกไม่ไหวหรอก ดูแลกันครับดูแลกัน จะขึ้นมาแล้วนะครับจะขึ้นมาแล้ว เอาสวิงนี้ครับสวิงนั้นมันหัวหลุดเลยครับหัวหลุดหัวหลุด
เขาให้ตักปลานะพี่ไม่ได้ไปไล่ปลา
นารินก็แกล้งนะสินนะฮะ โอ้โหตัวใหญ่นะครับ โผล่หัวขึ้นมาแล้วนะครับ ใครก็รักนะครับ
ตกลงเขาจะไล่หรือเขาจะ
เดี๋ยวปลาหนีฮะเดี๋ยวปลาหนีครับเดี๋ยวปลาหนีครับ ครับ ไม่ต้องเกรงใจคนที่ไม่ได้ด้วยนะครับ โอ้โหเรียบร้อยนะครับ <laughs> นะฮะ นี่ฮะ ดังกว่านาสินกับพิธานะครับ
ดังกว่าพิธากับพี่นาฏ
เดี๋ยว ไป
นะฮะโอ้
โอ้โห
ได้มาหาบหนึ่ง
โอ้
โอ้
พี่นี่น้องพี่นี่ลากบอส